และนี่คือ costume ของ Necromancer นะครับผม แบบนี้เลย อันที่ 2 เป็นแบบนี้นะฮะ ภาพมันก็จะดูแปลกๆหน่อยเพราะว่า อันนี้ทำในมือถือนะครับ เป็น ID ของเพื่อนๆไม่สามารถ on ใน PC ได้นะฮะ อันนี้อันที่ 3 นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายอย่างเท่นะฮะ เอาละครับก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Diablo Immortal อยู่กับผม ZixmaOne นะครับผมต้องบอกได้ว่าช่วงนี้เกม Diablo Immortal กำลังมาแรงเลยแต่ว่ายังไม่ได้เปิดในเซิร์ฟของเอเชียนั่นเองตอนนี้เราอยู่ในฝั่งของยุโรปนะครับอันนี้คือไกด์แรกของการรีวิวตัวละครในเลเวล 50 บวกแล้วกันเริ่มกันที่ Necromancer นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีอาชีพอื่นๆเพิ่มเข้ามาแต่ว่าวันนี้ต้องขออภัยนะก็คือได้ ID มาจากเพื่อนๆแต่ไม่สามารถล็อกอินใน PC ได้วันนี้ขออนุญาตอัดในส่วนของมือถือแทนแล้วกันนะครับก็จะอาจจะเห็นภาพกระตุกกระตุกหน่อยนะครับผมยังไงต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดในเรื่องของ skill ของตัวละครแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพื่อนๆชอบในสายอาชีพ Necromancer หรือเปล่านะครับแต่ก่อนที่จะไปในส่วนของการรีวิวตัวละครตัวนี้นะฮะก็ขอฝากร้านเติมเกม PowerPay ด้วยครับเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับปลอดภัยน่าเชื่อถือเปิดบริการมาแล้วกว่า 5 ปีเวลาคิดถึงเรื่องเติมเงินเกมอย่าลืมไปทักที่ร้าน PowerPay นะโปรโมชั่นดีๆเยอะแยะเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ skill วันนี้ก็จะรีวิวแค่ skill ของสวมใส่เนี่ยผมจะยังไม่รีวิวมากนะเพราะว่าจริงๆแล้วของสวมใส่มันมีหลากหลายมากมายเลยอันนี้เดี๋ยวจะลงรายละเอียดในส่วนของเซต part ต่อไปละกันนะครับวันนี้เราขอมาอธิบายตัว skill เบื้องต้นทั้งหมดของตัวนี้นะครับว่าเพื่อนๆชอบ skill พื้นฐานของเขาหรือเปล่าแต่อย่าลืมว่าในส่วนของ skill เนี่ยมันไม่ได้มีจบแค่ที่ผมจะรีวิววันนี้เพราะเวลาเราใส่ของที่มันเป็นของในตำนานของสีส้มอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะปรับเปลี่ยนรูปแบบของ skill ให้มันโหดกว่าเดิมหรือรูปแบบใหม่นั่นเองนะครับแต่วันนี้เราลงแค่พื้นฐานแล้วกันนะมาดู base การโจมตีรูปแบบแรกของ Necro นะครับก็คือ Bone Spear เจ้า Bone Spear ในรูปแบบการโจมตีรูปแบบแรกมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ มันจะเหมือนหอกยิงระยะไกลแบบนี้นะครับรูปแบบแรกมันจะมี2รูปแบบนะ อันนี้นะฮะเนี่ยจะยิงระยะไกลแบบนี้เลยนะครับ Ultimate Skill ของเขาคือท่าที่เป็นท่าเคียวตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะลองใช้ให้ดูแล้วกันนะฮะลองหา monster ตีดูนะ นี่ตีนะครับนี่คือการตีธรรมดานะความแรงก็อยู่ที่อาวุธของตัวเองเลยแต่ว่ามันมีจุดสำคัญอยู่จุดหนึ่งนะฮะถ้าเรายิงไปแล้วมันโดน monster เนี่ยมากกว่าตัวเดียวขึ้นไปหรือว่าโดน 2-3 ตัวนะครับมันจะแชร์ damage นะตรงนี้นะครับก็ถ้าสมมติยิงตัวเดียวแรงถ้าโดนหลายตัวโดนแชร์ damage นะครับต่อไปนะฮะจะเป็น Ultimate Skill ของรูปแบบแรกนะฮะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ12 วินาทีนะครับที่เขาจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะฮะ เดี๋ยวหา monster ก่อนนี่กดปึ๊กปึ้งนี่นะฮะมันจะเป็นเคียวแบบนี้นะจะกลายเป็นการโจมตีระยะใกล้แต่เป็นการโจมตีวงกว้างอย่างนี้นะครับ12 วินาทีค่อนข้างเท่เลยฮะ นี่ฮะรูปแบบการโจมตีแรกของ Necro หมดแล้วเรียบร้อยนะครับผมต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ วันนี้อาจจะภาพกระตุกหน่อยนะครับ มาในรูปแบบมือถือนะขออภัยจริงๆ ต่อไปสกิลพื้นฐานที่ 2 นะครับ ชื่อว่าสกิล Soulfire หรือว่าลูกไฟวิญญาณนั่นเองนะครับ อันนี้คือสกิลโจมตีพื้นฐานนะ เอามาใส่ตรงช่องสกิลพื้นฐานแล้วกันนะครับ สกิลพื้นฐานเนี่ยมันจะโจมตีออกเป็นแบบนี้ฮะโจมตีไกลเหมือนกัน แต่ว่ารูปแบบของการโจมตีเป็นลูกไฟวิญญาณแบบนี้นะครับ ซึ่งการโจมตีแบบนี้นะครับโจมตีไปยังศัตรูเป้าหมายแล้วศัตรูเป้าหมายที่อยู่ใกล้ๆเคียงตัวที่เราโจมตีจะมีการโดนโจมตีด้วยนะครับทำ damage ต่อศัตรูรอบๆเป้าหมายของเราอะนะครับ 25%นะครับนี่ฮะยิงไปแบบนี้เลยแล้ว monster รอบๆข้างก็โดน damage ด้วยนะจากตัว damage หลักไป 25%นะครับผม แบบนี้ส่วน Ultimate Skill เดี๋ยวใช้ให้ดูนะครับนี่เมื่อเราใช้ Ultimate Skill นะครับเราจะปล่อยเป็นลูกไฟวิญญาณแบบนี้จะตายจะตายนะฮะปล่อยเป็นลูกไฟวิญญาณแบบนี้เลยนะครับ ทำให้มีการโจมตีเป็น damage หลายฮิตนะครับแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับนี่ฮะอยู่ประมาณ 12 วินาทีนะครับก็แค่นี้ฮะอันนี้คือ Ultimate Skill นะครับต้องบอกว่า อาชีพของ Necromancer เนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมตีธรรมดานะฮะจะเป็นแบบการเสก summon มาช่วยโจมตีซะส่วนใหญ่นะครับผมเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดของสกิลต่างๆที่ไม่ใช่สกิลพื้นฐานกันครับต่อไปเป็นสกิลตัวนี้นะครับชื่อสกิล Bone Armor นะครับสกิล Bone Armor เนี่ยนะครับเมื่อเรากดใช้แล้วมันจะเป็น buff นะครับเสริมพลังป้องกันดูดซับความเสียหายกับทั้ง summon เราและตัวเรานะฮะเป็นแบบนี้ฮะปึ้งอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีกระดูกลายล้อมเราแบบนี้เลย นี่คือสกิล buff นะฮะต่อไปกับสกิลที่2นะครับชื่อสกิล Bone Spike นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาติดตั้งทับตรงนี้เลยนะฮะเจ้าสกิล Bone Spike เนี่ยจะยิงออกไปเป็นเส้นตรงนะครับแล้วสามารถชาร์จได้ด้วยยิ่งชาร์จยิ่งยิงไกลนะครับแล้วยิ่งแรงขึ้นนะครับยิงเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะครับจะปล่อยกระดูกออกไปแบบนี้เดี๋ยวจะไปยิง monster ให้ดูแล้วกันนะครับกอง monster แล้วก็ไล่ไปแล้วก็ยิง แบบนี้นะครับ จะทำให้ monster ติด stun ด้วยนะเจ้าสกิลตัวนี้เป็นเวลา 2 วินาทีนะครับเดี๋ยวจะยิงให้ดูอีกรอบตรงนี้แล้วกันนะฮะไล่เลยนะชาร์จอย่างนี้จะแรงขึ้นนะครับและไกลขึ้นด้วยอย่างนี้นะฮะเนี่ย monster จะติด stun เป็นจำนวน 2 วินาที นะครับประมาณนี้นะฮะ Bone Spike สกิลถัดไปนะครับจะเป็นสกิล Bone Spirit ผมจะมาติดตั้งตรงนี้เลยนะครับ ถ้ากดใช้จะเป็นแบบนี้ฮะจะเป็นแนวปล่อยดวงวิญญาณนะครับอย่างนี้นะฮะนี่ฮะจะปล่อยดวงวิญญาณแล้วก็จะดวงวิญญาณแต่ละตัวจะมีความเสียหาย 1 ตัวต่อ 1 ฮิตนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะฮะ อาจจะยิงให้ดูอีกนะครับ นี่อย่างนี้ฮะ3ตัวก็3ฮิต4ตัวก็4ฮิตอะไรประมาณนี้ฮะอาจจะเสริมสร้างทำให้แกร่งได้ด้วยไอเทมที่เป็น Legendary นะครับหรือไอเทมในตำนานนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ฮะยิงลูกไฟวิญญาณออกไปสกิลต่อไปนะครับเป็นสกิลที่ชื่อว่า Bone Wall นะครับติดตั้งเลยนะฮะสกิล Bone Wall เนี่ยจะเป็นการสร้างกำแพงกระดูกเป็นเวลา 9 วินาทีนะครับจะปิดกั้นการเคลื่อนไหวของศัตรูทั้งหมดแล้วก็ปิดกั้นพวกกระสุนของศัตรูด้วยนะครับที่จะยิงทะลุผ่านเราเนี่ยทะลุไม่ได้นะฮะ จะตั้งได้มากสุด 3 อันนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ตั้งแบบปุ๊บ อย่างนี้นะครับ เรา control ได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูนะครับ ปึ้ง อย่างนี้นะฮะ เนี่ย monster จะเดินอ้อมกำแพงเรามานะ ไม่สามารถเดินทะลุได้นะฮะ แต่ว่าเราอะสามารถเดินทะลุกำแพงได้นะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ นี่ ทะลุแล้วก็หลอยเลยนี่ ตั้ง เยอะๆก็ได้นะครับ stack ได้สูงสุด 3 อันนะครับผม Bone Wall skill ต่อไปนะครับ Command Golem นะครับ เป็นการ เรียก golem นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกให้ดูแล้วกันนะครับ เราสามารถเรียก golem ออกมาอย่างนี้ ปึ้งนะครับ เราจะได้ golem มา 1 ตัว เสร็จแล้วเราสามารถใช้ skill เดิมนะครับ ในการสั่งให้ golem โจมตีได้แบบนี้ครับ เลื่อนอย่างนี้เลย golem เขาก็จะกระโดดทุบปึ้งมี damage นะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูถูกยั่วยุนะครับ ไปตีแค่ golem เพียงตัวเดียวนะ เห็นไหมฮะ อาจจะมีจำนวนวินาทีที่มันสามารถยั่วยุได้นะ ไม่ใช่ว่าโจมตี golem ตลอดนะฮะ ประมาณ 6 วินาทีนะครับ ที่ golem เราจะถูกโจมตีนะ ถือว่าเป็น skill ที่เรียก summon มาแทงได้ดีเลยฮะ skill ถัดไปนะครับ Command Skeleton นะครับ เดี๋ยวผมก็วางไว้ที่ skill ตรงนี้ใช่ไหมครับ skill Command Skeleton เนี่ยสามารถเสก Skeleton 4 ตัวมากสุด 4 ตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ถูกเสริมด้วยไอเทมในตำนานนะ ก็เนี่ยครับมี 4 ตัวฮะ แล้วก็สามารถสั่งได้ด้วยนะครับ ว่าให้โจมตียังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ นี่เดี๋ยวผมจะสั่งเขาให้ดูนะฮะ มี 4 ตัวแบบนี้ยิงไปเลยกระตุกนิดหน่อยนะ ต้องขอโทษเพื่อนๆนะคลิปวันนี้นะครับ มันไม่สามารถ on ใน PC ได้นะครับ ID ของเพื่อนๆที่เขาส่งเข้ามาให้รีวิวนะ สั่งโจมตีอย่างเงี้ยครับ นี่ เราเลือกให้โจมตีเดี่ยวแค่ตัวเดียวก็ได้นะฮะ แต่ว่าเขาระยะการโจมตีที่เราสั่งไปจะอยู่ได้แค่สักพักเดียวนะฮะ อย่างนี้ฮะเนี่ยสั่งปึ้งอย่างนี้ครับ แล้ว skeleton ของเราก็จะ warp มาตีเลยฮะ แต่ว่า skill ก็มี cooldown นะ อันนี้คือในกรณีที่อยาก ปึ้งสั่งให้ skeleton เรา warp มาเลยนะครับผมไม่ได้ว่าเขาแค่เดินย่องมาตีไม่ใช่นะ warp มาตีเลยนะครับ แล้วก็ติด cooldown แบบนี้นั่นเอง อันนี้ก่อนนี่อย่างนี้ครับ ซึ่ง passive ของ skill Command Skeleton เนี่ยเขาก็จะเสกกระดูกนะครับโครงกระดูกที่เป็นลูกน้องเรา auto เลย 4 ตัวนะครับ ถ้ากระดูกเราตายไปเขาก็จะเสกขึ้นมาอีกทุกๆ 8 วินาทีนะครับ อันนี้คือ passive ของ skill นี้นะฮะ ถัดมานะครับจะเป็น skill ตัวนี้ฮะ Corpse Explosion นะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ เอามาติดตั้งไว้ก่อนนะครับ นี่ฮะ มันคือการระเบิดศพนั่นเอง เราต้องตีนะ เราต้องตีให้เกิด ศพขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วเราก็ระเบิดแบบนี้ปึ้งอย่างนี้ฮะ แล้วตัวที่อยู่ในรัศมีของการระเบิดศพที่เราระเบิดอย่างนี้นะ ตึ้งอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะโดน damage ด้วยนะครับ ยิ่งเขาโดน damage ซ้ำๆมันจะ stack แรงขึ้นแรงขึ้นมากสุดความเสียหายเพิ่มขึ้นถึง 40% เลยนะครับผม เป็นการ stack การโจมตีระเบิดศพแต่ย้ำนะครับต้องมีศพอยู่นะครับไม่งั้นใช้ไม่ได้แบบนี้นะฮะ ซึ่งความแรงอาจจะอยู่ที่อาวุธมือหลักนะครับ เพิ่มขึ้น 10%ต่อไป skill Corpse Rend นะครับผมตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น skill ระเบิดศพเหมือนกันเดี๋ยวเราจะทำให้มันมีศพก่อนแล้วกัน ครับเมื่อมีศพแล้วใช้เลยปึ้งอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็จะเป็นหอกพุ่งเข้าหาศัตรูแบบนี้เลยฮะ นี่ฮะนี่ครับเหมือนจรวดติดตามเลยนะครับซึ่งเขาจะพุ่งเข้าหาตัวที่อยู่ใกล้เคียงนะใกล้เคียงเป็นหลักนะครับแต่ละศพเนี่ยมันจะปล่อยเจ้าหอกที่ออกจากศพเนี่ยได้3หอกนะครับผมแล้วแต่ละอันสร้างความเสียหายตามเลเวลของ skill หรือของสวมใส่เรานะครับแต่ว่ายิ่งเรา stack ตัวที่เราโจมตีเดิมๆนะครับความเสียหายเราก็จะยิ่งตกลงเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่นะฮะ อันนี้คือกำลังหาศพอยู่นะฮะจะบอกว่าเวลาหอกมันยิงอ่ะโดนตัวเดิม stack กันหลายครั้งนะครับตัว damage มันก็จะสูญเสียหรือหายไปจำนวน 20% นะครับก็คือหอกแรกมันจะแรงหอกที่2หอกที่3จะโดน damage ลดลง 20% นั่นเองครับ skill ต่อไปนะครับ Dark Curse นะครับ skill ตัวนี้เดี๋ยวเรามาใช้กันให้ดูนะฮะ skill ตัวนี้จะสาปศัตรูทั้งหมดในพื้นที่นะครับสร้างความเสียหายยิ่งเลเวล skill เยอะก็ยิ่งแรงนะครับผมแล้วก็เวลาสาปเนี่ยศัตรูจะติดคล้ายๆเหมือนติดพิษนะครับติดคำสาป แล้วก็สูญเสียเลือดไปเรื่อยๆจำนวน6วินาทีนะครับแล้วลดการมองเห็นด้วยแบบนี้ฮะปึ้งอย่างนี้ฮะ นี่เขาจะเสียเลือดไปเรื่อยๆนะครับ6วินาทีแล้วเขาก็จะติดสถานะตาบอดด้วยนะครับวางงี้ตึ้งนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีรูปตาอยู่ด้านบนของศัตรูนะฮะแล้วก็6วินาทีเขาจะเสียเลือดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ติดสถานะตาบอดนะครับมีโอกาสที่ศัตรูจะโจมตีเรามิดนะฮะส่วน skill ถัดไปนะครับคือ skill Grim Sight เดี๋ยวผมจะมาติดตั้งตรงนี้นะ Grim Sight จะเป็น skill แบบนี้ครับตีเคียวออกไปด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับสูงสุด 2 ครั้งนะครับแล้วก็จะติด cooldown แบบนี้นะครับแล้วเวลาเราใช้ Grim Sight เนี่ยจะทำให้ศพ มีจำนวนมากด้วยเช่นเราฆ่า1ตัวเนี่ยเราจะเห็นศพหลายตัวนะครับนี่ข้อดีของการใช้เจ้า Grim Sight นะฮะ คือการสร้างจำนวนศพได้เยอะขึ้นนั่นเองครับอย่างนี้ครับนี่เห็นไหมครับตัวเดียวได้2ศพเลยเป็นก้อนเนื้ออย่างเงี้ยนะครับถ้าจะ Grim Sight นะครับจะเป็น skill Skeleton Maze นะครับผม Skeleton Maze ใช้ยังไงเดี๋ยวเราลองมาติดตั้งดูนะครับ skill นี้จะเป็น skill เรียก summon ที่เป็น summon skele ที่เป็น mage นั่นเองนะครับเขาจะอยู่เฉยๆอยู่กับที่เลยนะแต่จะยิงเวทไปเรื่อยๆแบบนี้เลยครับเหมือนเป็นคล้ายๆป้อมเลยฮะแต่ว่าจะมีจำนวนจำกัดนะครับเขาจะอยู่ได้แค่13วินะฮะวางอย่างนี้เลยตึ้งอย่างนี้นะครับ อยู่อย่างนี้ประมาณ13วิแต่ว่ามีโอกาสโดนตีตายด้วยนะเขาจะมีหลอดเลือดของเขาแต่ว่าเขาจะไม่เดินตามเรานะครับเป็นเหมือนป้อมนะครับยิงรัวๆแบบนี้เลยนะครับยิ่งอัพเยอะก็ยิ่งแรงขึ้นนะฮะวางไว้อย่างนี้เลย นะครับ cooldown ก็ค่อนข้างรวดเร็วเลยนะต่อไป skill สุดท้ายครับ Wraith Form ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะฮะ skill เนี้ยมันจะเป็น skill buff นะครับทำให้เราเป็นร่างผีร่าง ghost แล้วก็วิ่งไปอย่างนี้นะครับ เหมือนแบบเป็นใช้ skill ในการวิ่งหนีนะครับหรือว่าสามารถพุ่งเข้าหาศัตรูได้ไวๆนั่นเองนะแบบนี้นี่อย่างนี้นะครับไม่มี damage นะครับ แล้วก็ไม่สามารถใช้ skill อะไรเลยระหว่างที่เราเป็นผีได้ถ้าหากว่าเรากดใช้ skill อะร่างของผีอะมันก็จะกลับกลายมาเป็นร่างคนเหมือนเดิมนะครับนี่พุ่งเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ skill อย่างนี้นะฮะ เอาละครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับถ้าอยากเห็นคลิปออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับผมมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับอาชีพ Necromancer อย่าลืมคอมเมนต์ให้กันด้วยนะช่วยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับจะได้แบบนำทางเพื่อนๆที่เขายังเล่นไม่เป็นหรืออะไรยังไงนะฮะช่วยกันด้วยนะครับฝากด้วยนะครับทุกคนในส่วนของคลิปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าอาชีพหน้าหรือไกด์หน้าสวัสดีครับ